สวัสดี วันหยุดวันที่สิบสี่ครับผม วันหยุดสงกรานต์ครับผมไม่ได้ไปไหน ช่วงนี้อากาศร้อนครับผม ช่วงนี้ก็ ปั้นเด็กๆสายต่อพะเนียดครับผม ขึ้นพะเนียดไว้ บางตัวก็รออายุบางตัวก็พร้อมฝึกครับผม ตัวหนึ่งอยู่บนต้น มะม่วงแห้งนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างครับผม อีกตัวขึ้นต้นน้อยหนา ค่อยๆฝึกกันไปครับผม ปีนี้มีแววหลายตัวครับผม ปีนี้มีแววอยู่ประมาณ ห้าหกตัวที่พร้อม ฝึกครับผม อีกตัวหนึ่งนู่นครับ อยู่ต้นมะม่วงนะครับ เริ่มโยนเริ่ม เรียกกันละ แอบซุ่มตามต้นไม้มาครับ รอไว้สู้ศึกปีหน้าครับผม นกฝึก ชุดนี้ก็น่าจะได้เล่นนนแหละครับ ช่วง ต้นฝนครับผม ช่วงฤดูหน้าหนาว ชุดนี้รออายุครับผมช่วงนี้ก็สิบห้าเดือนละ ใครสนใจนก ไปฝึกต่อครับผมเข้ามาดูได้ครับผมในค่าย มีอยู่ห้าหกตัวพร้อมพร้อมฝึกครับผม บางตัวก็มีเฉลยแล้วครับ เริ่มคันโยนกัน แดดอุ่นๆตอนเช้าครับผม ค่อยๆฝึกค่อยๆพัฒนากันไปครับผม กว่าจะได้นกเก่งตัวหนึ่งครับไม่ใช่ง่ายๆครับผม ในค่ายมังกรมีหลายตัวครับผมที่ พร้อมฝึก ใครสนใจอยากเข้ามาดูก็เข้ามาเช็คดูได้ครับผมมาฟังเสียงดูครับผม ชอบแบบไหน จัดให้ได้เสมอครับผม ของดีไม่มีกั๊กครับผม ราคาตรงกันจัดไปครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับค่ายมังกร บางพีครับผม ค่ายมังกรสิบเอ็ด วันหยุด แต่นกไม่ก็ไม่ได้หยุดแล้วครับคนคนก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันครับผม ค่อยๆฝึกกันไปครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ วันหยุด ใครเที่ยวก็ขอให้สนุกครับผม ส่วนใครหยุดก็ พักผ่อนกันเต็มที่ครับผม ส่วนผมก็ฝึกนกยาวไว้ครับผมเทศกาลสงกรานต์ อยู่บ้านแบบ ฟรีสไตล์ครับผมหลังจากต่อนกมาก็ฝึกกันต่อ เก่งเขาเก่งเรา ฝากติดตามด้วยนะครับ ค่ายมังกร สิบเอ็ดครับผม